ตำสดๆพี่น้องมือครับผม ตัวนี้ พี่น้องมือครับผม <laughs> ครับสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องสุขุสุคนนะครับพบพ่อกับผมนะ Peejaa นะครับนะแล้วก็
พบกับผมนะครับน้อง Peejaa ครับ
นะมื้อนี้นะครับจัดให้หอยไงนะมื้อนี้เป็นหอยเพียวๆเลยสดๆเนาะหลังจากที่เราจัด ฉลอง 300,000 ซับไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะมื้อนี้ก็มาเฮาฉลองอย่างดีฉลองจักจั่นฮ้อง <laughs> ฉลองจักจั่นฮ้องพี่น้องนะจัดมา30ตัว หอยไงสุราษฎร์สดๆนะครับบ่ต้องอย่างมากมายเคียงๆกับเท่าที่เห็นครับผมบ่มีอย่าง แปลกหรือพิสดาร <laughs> อ่ะมา โอ้มันตัวใหญ่ดีเด้ ใหญ่แหละกินยากไหมไอ้ว่าไหม
แม่น
เนาะ ใหญ่แหละกินยาก <laughs> ตุยใส่เข้าไป พี่น้องว่า Peejaa คือว่า อันเนี้ย
ว่าอย่าง
หักใส่ลองมึงมันสิแซ่บว่าซั่นเอาลองเฮ็ดคือพี่น้องแนะนำกันเอาสุดท้ายเขามีแต่ลำเลยเนาะ กัดตามอย่างเดียวเอาลองแบบนี้มึงบัดเนี่ย มันสิแซ่บคือเพิ่นมาบ่ <laughs> แต่ว่าที่เขาปากไอ้หลุมบ่เนี่ย <laughs> โอ้ใส่ซ้อนกันแล้วกันพี่น้องเลยเขาปากบ่หลุมดอก
โอ้อันใหญ่แท้
หวานคือเบิ้นว่าอีก ก็รู้สึกว่ามันกินยากป่ะ <laughs> ต้องเอามาใส่ทีหลัง ตุยแบบนี้รส <laughs> สดๆ
เพิ่นว่ากัน
กินยาก
แต่หวานเนี่ย
กัดตามหลังรถ ใช่ว่ากินทีหลังแซ่บกว่านะ
มา
โอ้โหเหี่ยเบิดบัดเนี่ย ปลำสดๆพี่น้องมือครับผม ตัวนี้ พี่น้องมือครับผม ต้องเคลียร์ออกก่อน บ่เคลียร์บ่ได้ เอามาทาใส่ครับผม โอ้ย ขอปากหลุมไหม เต็มปากเต็มคำมือเนาะ กินยำไหนกันเลย โอ้ใหญ่โพด แบบนี้ดีกว่า
เข้าปากลมมัน
โอ้แต่ว่าใหญ่สะใจดีดีป่ะ เนาะ โคตรสะใจเลยพี่น้อง นะครับผมบอกไปก่อนนะ เดี๋ยวมึง โอ้ มันเป็นหอยเลี้ยงนะมันก็เลยไง เพื่อนเอาอย่างเอาอาหารอย่างให้มันกินวะ เนาะ
บ่รู้คือกันตัวใหญ่แล้ว
ถ้าเป็นหอยธรรมชาติมันน้อยหน่อยๆดิ แต่ว่านี่มันนี่โอ้ ขอปากเกือบบ่หลมพี่น้องมึงครับบางตัวมึงครับผม เอา เดี๋ยวตักใส่ซ้อนกันแล้วกัน ค่อยกินง่ายเนี่ย <laughs> เอา โอ้เขาปากหลมมาได้ไงเนี่ย ปลาตัว จุ่ม หวาน
บานคัก
หวาน หอม สะใจ โอ้พริกเผาก็แซ่บนะ ส่วนเข้าไปครับผม ลองมึงครับผมนะตัวยังงี้สุดๆ บรรยากาศ ข้างหลัง ข้าง สระน้ำ ป๊าดตัวนี้เนี่ย โอ้ตัวนี้แพ็คคู่ <laughs> ตัวนี้แพ็คคู่ เอาจุ่ม จุ่ม แล้วก็ส่วน เวลาเคี่ยว น้ำในหอยมันแตกในปากพี่น้องนะตุบตับตุบตับโอ้ อธิบายบ่ถึกเนาะ หอยสดๆ โอ้ไอพริกเผามันหน่อยพูดเลย
แม่นบ่เบิดแล้วบ่
สิเบิดละ มันแซ่บดิ มันเข้ากันไหม แดดกระซอง
แดดซอง
แดดเริ่มซองแล้ว <laughs> เมือง ใหญ่บ่ใหญ่น้องเมืองเหรอ เขาทา อันนี้ก็แพ็คคู่อยู่แล้วเนี่ย
แม่นบ่
หอยแพ็คคู่พี่น้องนี่ พอดีมันอันกาบมันหลุด <laughs> ก็เลยเอามาใส่น้ำกัน
<laughs> วายุคือตัวใหญ่แหละ
เปียวได้สองตัวเด้อไอพอเด้อ ไอสุดท้ายเอาคำสุดท้ายก็แล้วกัน เอา ไอ้คำสุดท้ายก็แล้วกันแพ็คคู่สองตัว จัดไป นี่ลองมือกับผมแพ็คคู่สองตัว แพ็คคู่เลย เอา
วางเลยวางเลย
กินทีหลังตักกับทีหลังกับทีหลังกับทีหลัง
ใส่จุดไหนกัน
เอาส่วนใส่เสียไอ้นี่ เอาให้เขาไม่ได้เอาพี่น้องมาคักด้วยเลย เอาซ่อนตัก ได้วะ เฮียเฮียเฮีย คัดกดเขา โอ้ คำเดียวพี่น้อง นะ อ้าวดู กินยำเด็กสะใจ โอ้ไอ้สัตว์เป็น นั่นไง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 18ตัว เพราะไอ้แพ็คคู่2 18ตัวพี่น้องโอ้สิบคึกสมุนมือแรง <laughs> โอ้ เอา เท่าทาเบิร์ดไอเลียด30ตัวพอดีเนาะนั่นบ่
พอดี
30ตัวพอดีพี่น้องนะครับก็ไม่ต้องอย่างมากมายดอกนะ ผู้เพิ่นขายก็หลายอยู่นะครับก็ลอง search หาเมืองในแฟนเพจ ในเพจในเว็บกันแล้วกันนะเอาตามตรงเลยคือผมก็บ่อยากแนะนำมันได้ดอกนะครับเพื่อบางครั้งแนะนำไปแล้วมันบ่ถือปากพี่น้องนะครับนะมันก็จะเสียผมนะครับก็บ่ต้องอย่างมากมายดอกเอาเป็นว่าพี่น้องหาเมืองกันแล้วกันนะครับกับ เมืองรีวิวนะครับเมืองรีวิวต่างๆเมืองนู่นนี่นั่นก็จะได้หอยสดมากินนะครับตัวง่ายๆนะครับราคาย่อมเยานะบ่แพงบ่ถูกจนเกินไปพอดีพี่น้องนะครับถ้าได้ของถูก ตามห้างเนาะ ตามห้าง แต่ว่าถ้าอยากได้ของที่มันสดที่มันพรีเมียมนะครับ ก็ต้องแลกมาด้วยราคาที่มันค่อนข้างที่จะโอเคนะพี่น้องนะ เข้าใจอยู่นะ เอา สุดท้ายก็นะครับนะ เพียงแค่กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ครับผม ก็ถือว่าเป็นผู้สนับสนุนนะครับ ให้กับ Peejaa และก็ให้กับน้องนะ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว บ่ต้องอหย่างมากมายดอกนะครับนะ ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับนะ ที่เขามาทักทาย ที่เขามาแนะนำ ที่เขามาติเตือน ที่เขามาทุกสิ่งทุกอย่างนะครับนะ Peejaa ก็ต้องขอขอบคุณมา ณ ตรงนี้นะครับนะ สิ่งใดที่ Peejaa เฮ็ดบ่ดี หรือเฮ็ดขาดตกบกพร่องอหย่าง Peejaa ก็ต้องขอโทษขออภัยหลายนะ Peejaa บ่สามารถที่จะถืกใจทุกคนได้หรอกนะครับนะ แต่ว่าก็หวังเพียงลึกๆนะครับ ว่าจะมีแค่คนนึงนะครับนะ มา <laughs> มักมาติดใจนะครับ ในสิ่งที่ Peejaa นำเสนอนะครับ ให้เข้าใจกับสิ่งที่ Peejaa นำเสนอก็เพียงพอแล้วนะ <laughs> เพียงพอแล้วนะครับนะ เอ้า แดดเริ่มส่องแล้ว สำหรับคลิปนี้ Peejaa กับน้องขอตัวจากลาพี่น้องเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับผม